ก็ไปด้วยกันนี่แหละลูกสิ่งที่ไม่ใช่การค่อยเริ่มค่อยจบไปด้วยกันนี่แหละนะเออ มันจะราบเรียบไปเองเรียบไล่ไปด้วยกันเอง มัวแต่ไป วนเวียนอยู่กับการคอยจะอย่างนั้นคอยจะอย่างนี้มันก็ตัณหาดัดจริตไปตัณหาวุ่นวายไปนั่นน่ะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับการคอยติดคอยหลุดไปด้วยกัน สิ่งที่ไม่จัดว่าติดหรือหลุด สิ่งที่ไม่จัดว่ายึดหรือไม่ยึด มัวแต่ยึดมัวแต่ไม่ยึดมันก็วุ่นวายนะลูก ไม่ต้องไปดัดจริตเออ ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติคุณไม่ต้องไปดัดจริตมันหรือจะต้องเจริญตัวนั้นเจริญตัวนี้อะไร คุณก็ทำกลางไปนั่นแหละแบบไม่ต้องไปค่อยเริ่มค่อยจบซ้อนแบบไม่ต้องไปค่อยติดค่อยหลุดซ้อนเข้าไปเท่านั้นเองไม่ต้องไปดัดจริตปฏิบัติอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนี้เขาเรียกว่าตัณหาปฏิบัติตัณหาดัดจริต มันก็เหมือนว่าไม่บริสุทธิ์ซะเอง
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจตามธรรมชาติที่มีอยู่แล้วอินทรีย์นะอย่างเนี้ยมันก็ท่ามกลางไป ตามที่มันท่ามกลางอยู่แล้วนี่แหละ อืม กันแบบไม่ต้องไปค่อยเริ่มค่อยจบซ้อนไม่ต้องไปค่อยติดค่อยหลุดซ้อนอีก
ครับ
ไม่ใช่ไปดัดจริตปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ก็ดัดจริตไปเรื่อยกรรมฐานวิปัสสนาทั้งทางโลกทางธรรม
ครับ
มัวแต่ตัณหาดัดจริต สิ่งที่มันไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มไม่ใช่สิ สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มไม่ใช่สิ
ครับ
สิ่งที่ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดตั้งแต่ก่อนจะเริ่มไม่ยึดซะอีก ไอ้ตัวที่พยายามไปไม่ยึดเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละยังเป็นส่วนเกินอยู่แล้วตัณหาปรุงแต่งธรรม
ครับครับ
ตัณหาปฏิบัติ
ครับ
ก็เรียกดัดจริต ว่าดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีทั้งยึดไม่ยึด เวลามันมียึดมีไม่ยึดก็เรียกว่าตัณหาดัดจริต
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่ไม่ใช่การเคยเริ่มสิ่งที่ไม่ใช่การเคยจบเนี่ย มันจะเป็นคำตอบที่จบให้เอง
ครับ
เออ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัณหามาหลอกตัวเอง
ครับ
เออ ตัณหาหลอกตัวเอง
ครับ
พยายามจะคอยจะคอยจะพยายามจะอย่างนั้นเรียกว่าตัณหามันหลอกจิตหลอกตัวรู้หลอกตัวเห็นหลอกตัวคิดหลอกตัวสังเกตหลอกตัวพิจารณาอยู่นั่นนะ
ครับ
ตัณหามันก็หลอกอยู่นั่น
ครับ
วนเวียนอยู่นั่นนะ
ครับ
ก็ท่ามกลางไปแบบที่มันท่ามกลางกันอยู่แล้วนี่แหละ มันไม่มีท่ามกลางชนิดใหม่ๆหรอก
ครับ
เออ
ครับ
ก็มันก็ท่ามกลางกันอยู่แล้วทุกคนเนี่ย
ครับ
ท่ามกลางไปแบบเออไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
ไม่อะไรก็อะไรได้ไหม
ยึดก็ไม่ต้องไงคำว่าไม่ต้องทั้งต้องทั้งไม่ต้องยึดก็ไม่ต้องไม่ยึดก็ไม่ต้องก็เลยไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง แล้วมันจะไม่ดัดจริตเลย มันจะไม่ดัดจริตเลยในการคอยดูคอยรู้คอยเห็นคอยสังเกตคอยพิจารณา มันจะเป็นการดูแบบธรรมชาติล้วนๆไป
ครับ
ซึ่งมันไม่ต้องคอยติดคอยหลุดซ้อนตัวดูตัวรู้อีก
ครับ
มันไม่ต้องไปคอยละคอยไม่ละซ้อนตัวดูตัวรู้อีกไง
ครับ
มันก็เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบธรรมชาติ
ครับ
แบบไม่มีตัวคอยติดคอยหลุดซ้อนแบบไม่ต้องมีตัวคอยละไม่ละซ้อน
ครับ
แบบไม่ต้องมีตัวคอยตัดไม่ตัดซ้อนเนี่ยมันไม่ต้องไปตัดไม่ตัดแบบไหนอีก
ครับ ครับ
มันก็ไม่ต้องไปละไม่ละแบบไหนอีกมันไม่ต้องไปพ้นไม่พ้นแบบไหนอีกมันไม่ต้องไปคอยเข้าใจไม่เข้าใจแบบไหนอีก
ครับ
พอตัณหามาก็มันก็มันก็มาเลย มีเข้าใจมีไม่เข้าใจตามมาเรียกว่าตัณหามันก็หลอกอย่างนั้นเสี้ยมอย่างนั้น
ครับ
ดั้งเดิมเนี่ยมันไม่มีนะทั้งเข้าใจไม่เข้าใจอะไรเนี่ย เออที่มันมีเข้าใจมีก็ไม่เข้าใจว่าตัณหามันดัดจริตปัญญาดัดจริตทิฏฐิดัดจริตความเห็นความหมาย ปรุงแต่งตัณหาปรุงแต่ง นั้นลูกก็ท่ามกลางไป อย่างนี้เหมือนเดิมตามที่มันท่ามกลางอยู่แล้วนี่แหละทุกสิ่งอย่าง แบบไม่ต้องไปคอยละไม่ละ ละก็ไม่ต้องไม่ละก็ไม่ต้อง ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง แล้วมันจะไม่ผิดธรรมชาติ ไม่ผิดไปจากดั้งเดิมแท้ของธรรมชาติซึ่งมันไม่มีติดมันไม่มีหลุดอยู่แล้ว มันไม่มียึดมันไม่มีไม่ยึดอยู่แล้ว ไปดัดจริตนั่งทำสมาธิโอ้ยไปดัดจริตเจริญสติ อะไรล่ะที่เขาไปเจริญ ตัณหาเท่านั้น แล้วก็ไม่ไม่เฉลียว ไปหน้าเลย ทำไมต้องสงบทำไมต้องไม่สงบ ก็ตัณหา นี่ก็ไม่ต้องคุณไม่ต้องไปดัดจริตมันจะต้องแบบไหนต้องอย่างไรคุณก็ท่ามกลางไปแบบล้วนๆไป ไม่ต้องไปคิดว่าต้องสงบหรือไม่สงบ พอพยายามที่จะสงบมันก็นั่นแหละตัวความพยายามมันก็ไม่สงบซะเอง
ครับครับ
นั้นไอ้คำว่าสงบเนี่ยมันก็ยังเป็นของหลอก มันเหมือนกับว่าตัณหา ปรุงแต่งทิฏฐิขึ้นมาสร้างเป็นคตินิยมขึ้น
ครับ
ทิฏฐินิยมขึ้นต้องมีสติต้องมีสมาธิต้องมีตบะฌานญาณปัญญา
ครับ
เมื่อตัณหามันปรุงแต่งทิฏฐิขึ้นสร้างเป็นทิฏฐิคตินิยมขึ้น มันก็เลยกลายเป็นโลกแห่งการปรุงแต่ง
ครับ
สติสมาธิตบะฌานญาณปัญญาอย่างนั้นอย่างนี้ เกิดเกิดอุปโลกโง่อุปโลกฉลาดขึ้นมีโง่มีฉลาด ไอ้ดั้งเดิมแท้ของสรรพสิ่งจริงมันไม่ได้มีทั้งโง่ทั้งฉลาด
ครับ
มีฉลาดก็ไม่ใช่ว่ามันจะฉลาด เนี่ยทุกอย่างก็มาจากความหลง นั่นก็ดัดจริตกันจะล้นพ้นไปหมดทั้งทางโลกทางธรรม ไม่ได้เฉลียวอะ ไว้ตัวคอยจะคอยจะแต่ละครั้งที่ซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็นนั่นคือตัณหา ตัวป่วนตัวเสี้ยม คุณก็ท่ามกลางไปแบบไม่ต้องพยายามท่ามกลางเพราะมันก็ท่ามกลางกันอยู่แล้วเออ อยู่แล้ว แต่คุณก็ไม่ต้องไงทั้งต้องทั้งไม่ต้องก็คือไม่ต้องคอยติดคอยหลุดซ้อนเข้าไป ไม่ต้องไปคอยละไม่ละซ้อนเข้าไปไม่ต้องไปคอยตัดไม่ตัดซ้อนเข้าไปก็ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง ไม่จัดว่าต้องหรือไม่ต้องไอ้ดั้งเดิมแท้จริงๆเนี่ยไม่จัดว่าต้องหรือไม่ต้องไม่จัดว่าละหรือไม่ละไม่จัดว่าตัดหรือไม่ตัดไม่จัดว่าติดหรือหลุดไม่จัดว่า เป็นหรือไม่เป็นอะไร นั่นแหละเรียกว่าดั้งเดิมแท้ที่ไร้สัญชาติ ไร้ชาติปิทุกขาไร้สัญชาติ ดั้งเดิมแท้ที่มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมาย ดังนั้นอะไรที่มันเยอะแยะมากมายจนกลายเป็นแบบฟอร์ม แล้วก็ยูนิฟอร์มแล้วก็แบบฟอร์มตามมาเยอะแยะมากมายก็นั่นแหละเป็นผลงานของตัณหาอุปทานทั้งนั้น จัดให้ จิตนั้นมันไม่มีรูปแบบหรอก อารมณ์ไหนก็แล้วแล้วไปตัวดูก็แล้วแล้วไปในตัวดูรู้ก็แล้วแล้วไปในตัวรู้เห็นก็แล้วแล้วไปในตัวเห็น นึกก็แล้วแล้วไปในตัวนึกคิดก็แล้วแล้วไปในการคิด ทุกสภาวะมันก็แล้วแล้วไปในสภาวะอยู่แล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่เอามายึดอยู่แล้วโดยสภาพของมัน แต่ว่าเป็นนิสัยมันก็แล้วแล้วไปกันนิสัยแล้วแต่นี้การที่ตัณหาเข้าไปเจ้าเกี่ยวการไง พยายามจะจัดการกับมันพยายามจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรกับมันนี่แหละเขาเรียกว่าตัวเสี้ยม ตัณหามันเสี้ยม จริงๆแล้วคุณก็ท่ามกลางไปตามที่ท่ามกลางอยู่แล้วล่ะคุณก็ไม่ต้องคอยติดคอยหลุดซ้อนเข้าไปอีกไม่ต้องไปคอยละไม่ละซ้อนเข้าไปอีกเข้าไปอีกคุณไม่ต้องไปดัดจริตทำให้มันสงบหรอก มันหลอกตัวเอง หลอกตัวเองไอ้พวกสมาธิตบะฌานญาณ หลอกตัวเองทั้งนั้นแหละคุณไปดัดจริตให้มันสงบจริงอ่ะ ตาก็ยังดูอยู่ ใจก็ยังรับรู้อยู่ ทุกอย่างมันอนิจจังโดยธรรมชาติมันไม่ใช่สมาธิโดยธรรมชาติ
ครับ
สามัญลักษณะมันเป็นพื้นฐานเลยว่ามันเป็นลักษณะที่เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วตลอดเวลาคืออนิจจัง ปรับเปลี่ยนในทุกอนูกันตลอดเวลา มันคืออนิจจังมันคือการปรับเปลี่ยนกันในทุกอนูยิบยิบตลอดเวลาทุกอนูทุกอะตอม
ครับ
ตลอดเวลา แต่นั้นในเรื่องของความสงบเนี่ยเป็นเรื่องของการดัดจริตขึ้นทั้งนั้น
ครับ
จึงมันก็ก้อนหินทับหญ้าเอาปกติหญ้ามันก็งอกเงยของมันไป
ครับ
เอาหินไปทับเอาไว้มันก็ไปกดไว้
ครับ
ระบบสติระบบสมาธิระบบตบะฌานเป็นของชั่วคราวทั้งหมด
ครับ
มันเป็นธรรมอุปโลกธรรมสมมุติธรรมปรุงแต่งชนิดหนึ่งขึ้นมากดทับสภาวะ
ครับ
มันของชั่วคราว
หลวงพ่อ
นั้นทุกอย่างโดยบทสรุปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งยึดติดทั้งหมด
ครับผม
ไม่ว่าจะสงบหรือไม่สงบมันก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด
ครับ
และมันไม่ใช่การที่ต้องเลือกเอาอย่างหนึ่งอย่างใดด้วยมันไม่ใช่การเลือกเลย ถ้าเลือกก็เป็นตัณหาอีกคุณเลือกสงบก็ตัณหาคุณเลือกไม่สงบก็ตัณหาอีก
ครับ
เหมือนกับตัณหาพาดัดจริต
ครับ
ดังนั้นจะสงบหรือไม่สงบคุณไม่ต้องเลือก ทำไมต้องเลือกอ่ะ อยาก
ตัณหา
<laughs> เออตัณหา
หลวงพ่อผมเคยสงบโดย ไม่ได้ดัดจริตนะมัน มันสงบเองเนี่ยหลวงพ่อคืออะไรฮะ
มันเหนื่อยมัน
มันอาจจะแบบ
มันใช้จิตซะเยอะแยะปรุงแต่งซะมากมายนี่แต่มันก็เหนื่อยเองพอเหนื่อยเองมันก็พัก พักไประยะหนึ่ง
มันเป็นธรรมชาติ
เออ ต้นไม้มีสมาธิไหมล่ะ เรียกว่าสงบไหม จะเรียกว่าอะไร ลมพัดใบไม้ไหว โลกธาตุหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแล้วจะเรียกว่าอะไร คุณไม่ต้องไปเรียกว่าอะไรหรอกเออ เพราะการที่คุณไปเรียกว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละมันก็เลยวุ่นวายเพราะไอ้ทิฏฐิ
ครับครับ
จริงๆแล้วมันไม่มีความหมายว่ามันมันเป็นอะไร
ครับ
คุณประโลกความหมายขึ้นมาแล้วก็วิ่งตามความหมายคุณประโลกความหมายขึ้นมาแล้วก็วิ่งตามความหมายนึกออกไหมอุปโลกความหมายขึ้นมาแล้วก็ไล่ยึดความหมายที่อุปโลก อุปโลกสติขึ้นมาไล่ยึดสติอุปโลกสมาธิขึ้นมาไล่ยึดสมาธิอุปโลกปัญญาขึ้นมาไล่ยึดปัญญาอุปโลกนิพพานขึ้นมาไล่เอานิพพาน
ครับ
หลอกอ่ะตัณหามันก็หลอกตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละ จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ ทั้งเอาทั้งไม่เอามันไม่ใช่ทั้งเอาทั้งไม่เอาอยู่แล้วเออ มันไม่ใช่อะไรในเอาในไม่เอาอะไรอยู่แล้ว
ชัดเจน หลวงพ่อมีตัวตถาตามันเป็นยังไง หมายว่า ตถาตา
มันเป็นภาษาสมมุติมันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแหละ เออ
มันเป็นเช่นนั้นเอง
มันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแหละไอ้ที่เราว่าเราว่าเป็นเช่นนั้นเองก็เพราะเราว่าเอง
อืมครับ
เป็นภาษาปาก
โอเค
ภาษาชี้ปาก
ไม่เข้าใจครับ
มันไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไร อยู่แล้ว เป็นนั่นเป็นนี่ เป็นนี่เป็นนั่นสุดท้ายก็เป็นตุเป็นตะ
ครับ
แล้วก็สอนกันไปทั่วเลยนี้เป็นตุเป็นตะตั้งมหาลัยตั้งมหาลัยขึ้นมาก็เป็นตุเป็นตะ คือเสพติดน่ะ
ครับ
ตัณหาเสี้ยมตัวดูตัณหาเสี้ยมตัวรู้จน คือคุณไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดซ้อนลงไปอีกไม่ต้อง ไม่ต้องทั้งต้องทั้งไม่ต้อง คุณไม่ต้องไปคอยละคอยไม่ละซ้อนเข้าไปอีกทุกอย่าง ไม่งั้นมันจะกลายเป็นตัณหาดัดจริตทั้งหมด นั่นแหละคุณไม่ต้องไปคอยละไม่ละซ้อนเข้าไปอีกในสรรพสิ่งทุกอย่างไม่จัดว่าละหรือไม่ละ ไม่จัดว่ายึดหรือไม่ยึดคุณไม่ต้องไปคอยยึดไม่ยึดซ้อนเข้าไปอีกอืม ไม่ยึดก็ไม่ต้องคอยยึดก็ไม่ต้องไม่ยึดก็ไม่ต้องไม่ต้องคอยยึดไม่ยึดซ้อนเข้าไปอีก ไม่งั้นคุณก็เป็นผู้ที่เหมือนกับเออ ทำให้มันไม่บริสุทธิ์ซะเอง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเพราะมันไม่สงบก็เพราะว่าใจคุณคิดไปเอง
ครับ
เรียกว่า ตัณหาทิฏฐิทั้งนั้น
ครับ
ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ
ครับ
เนี่ยสังสารวัฏเนี่ยมันก็เนื่องด้วยตัณหาทิฏฐินี่แหละ จนกลายเป็นทิฏฐินิยมคตินิยมก็เลยกลายเป็นรูปแบบสังสารวัฏขึ้น มีคอยละคอยไม่ละ คอยตัดไม่ตัดคอยพ้นไม่พ้นคอยหลุดไม่หลุดคอยสงบไม่สงบคอยมีคอยไม่มีคอยว่างคอยไม่ว่างคอยบริสุทธิ์คอยไม่บริสุทธิ์ทั้งนั้นเลย เป็นทิฏฐิสังสารวัฏทั้งนั้นเนี่ย จริงๆแล้วดั้งเดิมแท้มันไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไรไม่จัดว่าบริสุทธิ์ด้วย ไม่จัดว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ด้วย ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิขึ้นมาให้ความเห็นความหมายว่าบริสุทธิ์ว่าไม่บริสุทธิ์ก็นั่นแหละแล้วก็เอามายึดกันในความเห็นความหมายนั้น ก็เรียกสังสารวัฏแห่งทิฏฐิ แล้วก็เกิดเป็นคตินิยมต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ก็กลายเป็นสังสารวัฏแห่งตัวปฏิบัติตามอีก
ครับ
ที่แรกก็สังสารวัฏทิฏฐิ ต่อมาก็เป็นสังสารวัฏแห่งตัวปฏิบัติตาม และต่อมาก็เป็นสังสารวัฏแห่ง ความหลงบรรลุไม่บรรลุเข้าถึงไม่เข้าถึงไปทั่วที่ทั่วแดน มันไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มไม่ใช่สิ สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะไปเริ่มไม่ใช่ตรงอะไรสิ มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่อะ ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะไปเริ่มไม่ใช่อะไรสิ ไอ้ตัวหลังที่คุณไปเริ่มไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรนั่นแหละเขาเรียกว่าตัณหาทิฏฐิ ใช่ไม่ใช่ ตัณหาทิฏฐิ แล้วก็เลยกลายเป็นรูปแบบของการหลงศึกษาการหลงปฏิบัติ
ครับ
ทำให้ลำบากไปด้วยกันอย่างนี้หลงศึกษาหลงปฏิบัตินะคือพูดง่ายๆคือปั้นน้ำเป็นตัว ไอ้น้ำมันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนเลย ก็ไปปั้นมาเป็นรูปร่างนั่นนี่อะไรชั่วครู่ชั่วคราว สงบก็ชั่วคราว
Bình yên cũng tạm thời,
ปัญญาก็ชั่วคราว
trí tuệ cũng tạm thời,
ก็ปรุงปั้นน้ำเป็นตัว
nặn nước thành hình.
พอยึดมากๆก็กลายเป็นชั่วช้าไม่ใช่ ชั่วคราวหรอก
Rồi khi mà dính quá thể thì nó sẽ trở thành
จากชั่วคราวก็กลายเป็นชั่วช้า
từ chậm trễ trở thành trễ hoãn,
หลงนานติดนานยึดนานก็ช้าชั่วกันชั่วกับติดสตินานติดสมาธินานติดปัญญานานช้าเลยเนี่ยชั่วช้าเลยช้าชั่วกันชั่วกับ
nối đời nối kiếp.
จากชั่วคราว ใช่ไหม